สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกันตรัตน์วัฒนวินิจฉัยนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำ capillary puncture นะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้สำหรับทำ capillary puncture นะคะ อย่างแรกก็คือถุงมือแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง Lancet capillary tube สำลีสะอาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เบตาดีน เข็มขนาด สิบแปด และ ยี่สิบสี่ นะคะ สำหรับการปฏิบัติต่อผู้ป่วยนะคะ ก่อนทำหัตถการทุกครั้ง ต้องมีการแนะนำชื่อและนามสกุล และสอบถามชื่อและนามสกุลของผู้ป่วย โดยรวมถึงการอธิบายขั้นตอนและวิธีการทำให้แก่ผู้ป่วยฟังทุกครั้ง เริ่มจากการล้างมือนะคะ และใส่ถุงมือแบบใช้แล้วทิ้งค่ะ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์นะคะ โดยเตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะคะ ได้แก่ Lancet Capillary Tube เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ แล้วก็สำลีแห้งค่ะ โดยเลือกตำแหน่งในการเจาะนะคะ เจาะตำแหน่งที่นิ้วกลาง หรือนิ้วนาง ด้าน Palmar Surface เจาะใกล้กับบริเวณ center ของ Distal Segment โดยจะให้เข็มตั้งฉากกับลายนิ้วมือนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใช้สำลีชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ ทำความสะอาดบริเวณที่จะเจาะนะคะ จากนั้นรอให้แห้งนะคะ หลังจากทำความสะอาดบริเวณที่จะเจาะด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์แล้ว บอกผู้ป่วยก่อนเจาะว่าจะเจ็บเล็กน้อยนะคะ จากนั้นจับนิ้วของผู้ป่วยให้แน่นพอสมควรและให้ปลายนิ้วชี้ขึ้น เจาะ capillary puncture โดยใช้ lancet ค่ะ เช็ดเลือดหยดแรกที่ตำแหน่งที่เจาะออก จากนั้นนะคะ ใช้หลอดส่งตรวจ hematocrit เก็บเลือดจนได้ปริมาณที่ต้องการ โดยไม่มีการบีบเค้นในระหว่างการเก็บเลือดค่ะ โดยไม่ให้หลอดสัมผัสกับบริเวณแผลที่เจาะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราใช้หลอดแดงมาทำการแสดง เมื่อกี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะคะ หลังเก็บเลือดครบนะคะ ให้ใช้สำลีกดแผลไว้ค่ะ ใช้หลอดส่งตรวจ hematocrit เก็บเลือดจนได้ปริมาณที่ต้องการ โดยไม่บีบเค้นในระหว่างเก็บเลือด ไม่ให้หลอดสัมผัสกับแผลที่เจาะเลือดค่ะ หลังเก็บเลือดครบนะคะ ให้ใช้สำลีกดแผลไว้ค่ะ